เล่ห์รักทาสซาตาน ตอนที่ 14 อาหารร้านนี้เนี่ยไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะ พลอยจำได้ว่าครั้งแรกที่มาทานที่นี่ ภูก็เป็นคนพาพลอยมานี่แหละค่ะ ว้าวคิดถึงจังเลย ต้มยำกุ้ง อยู่ที่นู่นคือพลอยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ทานอาหารไทยเลยล่ะค่ะคุณป้า ถ้างั้นหนูพลอยก็ทานเยอะๆนะลูก ก่อบัวด้วยนะ ทานเยอะๆจะได้ตัวโตๆมีแรงสู้กับพี่เขาหน่อย คอยแต่จะโดนตะพูรังแกไม่ใช่เหรอลูก ก่อบัวได้แต่ยิ้มแบบเขินอาย เมื่ออยู่ๆแม่สามีพูดมาแบบนั้น แต่ก่อบัว พักนี้ดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะลูก แม่รู้สึกได้ว่าหนูน่ะดูเปล่งปลั่งเชียว รจนาก้มลงกระซิบกระซาบที่ข้างหูลูกสะใภ้ นี่เธอ ดูอวบอ้วนขึ้นเหรอเนี่ย รู้สึกเหมือนตัวเองจะกินอะไรเก่งขึ้น กางเกงบางตัวก็เริ่มที่จะฟิตๆแล้วเหมือนกัน ทำไงดีล่ะ เธอเองก็เป็นคนที่อ้วน แล้วก็ลงยากมากๆซะด้วยสิ เมื่อตอนที่ขึ้นมหาลัยปีหนึ่ง กว่าจะลดได้สักโล ต้องอดข้าวเย็นไปกี่อาทิตย์ก็ไม่รู้ โดนพี่ข้าว พี่สาวของเธอเขกกระบาลไปตั้งหลายรอบ ที่เธออดข้าวเย็นไปแบบนั้น แอบนินทาผมอีกแล้วเหรอครับ สองแม่ลูกคู่นี้ รู้สึกว่าผมชักจะเป็นหมาหัวเน่าแล้วล่ะสิ คำพูดของภูรินเรียกเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดี ดูเหมือนคุณป้ากับคุณกอบัวจะสนิทกันมากเลยนะคะ ดีจังเลย แม่สามีกับลูกสะใภ้เข้ากันได้ดี พลอยดูละครทีไรมีแต่ไม่ถูกกันนะคะ พูดแล้วก็มองหน้าหญิงสาวร่างเล็กที่นั่งตรงหน้าด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม คุณพลอยเรียกกอบัวเฉยๆก็ได้ค่ะ กอบัวพูดขึ้นอย่างเกรงใจ งั้นกอบัวก็เรียกพลอยเฉยๆเหมือนกันนะคะ รอยยิ้มที่ดูใสซื่อบริสุทธิ์ส่งตรงมายังพลอยชมพู จนเธอแอบรู้สึกผิดไม่ได้กอบัว ผู้หญิงตรงหน้าของเธอไม่เห็นจะมีท่าทีอะไรตามที่ชายหนุ่มข้างๆเธอพูดเอาไว้เลย เธอน่ะชอบประจบประแจงคุณแม่ของผมนะพลอย ที่ผมต้องแต่งงานก็เพราะว่าโดนบังคับ ผมไม่ได้ตั้งใจเลยสักนิด แต่ดูเหมือนว่าคุณป้าจะรักเธอซะมากกว่า ไม่เห็นว่าหญิงสาวจะประจบคุณป้าตรงไหน มีอีกอย่างที่มันคือเรื่องจริง คือเรื่องที่เธอเคยคบหากับภูรินมาก่อน จนถึงตอนนี้พลอยชมพูยอมรับว่า เธอเองก็ยังชอบชายหนุ่มอยู่ แต่ว่าเขาแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว ก่อบัวที่กำลังตักอาหารใส่จานคุณป้าอย่างพิจารณา ดูจากสายตานั่นที่มองภูริน เธอรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นก็รักภูรินเหมือนกัน แต่ ภูรินไม่ได้รักเธอนี่สิ เขาไม่ได้รักภรรยาของเขา เพราะฉะนั้นเธอก็ยังมีสิทธิ์ ใช่ไหมล่ะ พลอยชมพูได้แต่ถามตัวเองอยู่ในใจ เธอไม่ผิด เพราะว่าเขาบอกเองว่าไม่ได้รักผู้หญิงคนนั้น เธอก็ จะเป็นคนช่วยเขาเอง ช่วยให้ผู้หญิงคนนั้นรับรู้ได้ว่าภูรินไม่ได้รักเธอเลยสักนิด พลอยทานปลาผัดฉ่านะครับ อร่อยเหมือนเดิม พลอยชมพูหัวใจพองโตเมื่อรับรู้ได้ว่าชายหนุ่มยังคงจำเรื่องราวของเธอได้เสมอ ขอบคุณค่ะภูยังจำได้เหมือนเดิมเลยนะว่าของโปรดของพลอย นี่ถ้าพลอยเป็นกอบัวคงจะน้อยใจแย่เลย ที่คุณไม่ตักอาหารให้เธอเลยนะ นิสัยไม่ดีเลยจริงๆคำต่อว่าที่ขำๆนั้นมันกลับทำให้กอบัวขำไม่ออก นั่นสินะ เขาไม่เคยถามไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าเธอชอบหรือไม่ชอบอะไร มีแค่ตัวเธอเองเพียงคนเดียว ที่จดจำรายละเอียดของเขาได้ในทุกๆเรื่อง ขอโทษทีครับ พอดีว่าปลาผัดชามันอยู่ตรงหน้าผมพอดีน่ะ อีกอย่างกอบัวเขาก็ไม่ชอบทานปลา ใช่ไหมครับกอบัว เห็นไหมล่ะพี่ไม่ได้ลืม อันนี้กุ้งชุบแป้งทอดตัวโตๆเธอไม่ชอบทานปลาอย่างนั้นเหรอ เธอคงไม่มีอะไรน่าจดจำสำหรับเขาเลยสักเท่าไหร่ อยากจะร้องไห้ออกมาซะตรงนี้จริงๆ ได้แต่ฝืนกลั้นความเสียใจเอาไว้อย่างสุดลึก คนที่ไม่ทานปลา คือพี่สาวของเธอต่างหาก ไม่ใช่เธอ กอบัว กอบัวเป็นอะไรหรือเปล่า ภูรินจับขาเรียวเมื่อเห็นภรรยานั่งนิ่งไปแบบนั้น ทานนี่สิเดี๋ยวพี่ป้อน ส้อมจิ้มกุ้งชุบแป้งทอดที่หั่นเอาไว้หวังจะป้อนให้กับร่างเล็ก แต่ทว่า มือบางรีบยกมือปิดปากตัวเองทันที เมื่อรู้สึกอยากจะอาเจียนออกมา ร่างบางรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งไปยังห้องน้ำของร้านอาหารหรูทันที ก่อนที่มันจะไม่ทันการ ท่ามกลางความตกใจของทั้งสามคนบนโต๊ะอาหาร กอบัว ภูรินรีบวิ่งลุกขึ้นตามไปแต่ว่ามารดาเรียกเขาเอาไว้ซะก่อน ไม่ต้องตะภู เดี๋ยวแม่ไปดูน้องเอง กอบัวหันหลังพิงกำแพงห้องน้ำอย่างหมดแรง หลังจากอาเจียนอย่างรุนแรง อยู่ๆก็เกิดเหม็นอาหารตรงหน้าขึ้นมา หญิงสาวคิดทบทวนเรื่องราวอย่างละเอียด ช่วงนี้เธอเองก็เพลียๆเหนื่อยง่าย แถมยังกินเก่งมากกว่าแต่ก่อน รอบเดือนก็ยังไม่มาด้วยสิ แล้วยิ่งอาการเมื่อครู่อีก มือบางยกมือลูบที่หน้าท้องอย่างไม่รู้ตัว เธอเป็นอย่างที่เธอคิดจริงๆ ถ้าเขารู้ เขาจะดีใจหรือเปล่า เขาจะหันมารักเธอบ้างไหม กอบัวลูก หนูอยู่ห้องนี้หรือเปล่า เสียงร้องเรียกของรจนาดังขึ้นที่หน้าห้องน้ำ เธอจึงรีบเปิดประตูออกไป ค่ะคุณแม่ เป็นอะไรหรือเปล่าลูก วิ่งออกมาแบบนั้น ไม่สบายจริงๆใช่ไหม ไปให้หมอตรวจดูดีหน่อยไหมลูก คุณแม่สามี หยิบผ้าเช็ดหน้า มาเช็ดตามหน้าของลูกสะใภ้อย่างเป็นห่วง ไม่เห็นเหงื่อผุดขึ้นเต็มใบหน้าเต็มไปหมด ไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่ไม่ต้องไปหาหมอหรอกนะคะ คือกอบัวน่าจะเมารถนะคะ ช่วงนี้นั่งรถแล้วก็มันรู้สึกเวียนหัว เคยเป็นช่วงที่เรียนมหาลัยเหมือนกันนะคะ อีกไม่กี่วันก็น่าจะหาย พอดีว่าช่วงนี้กอบัวอาจจะพักผ่อนน้อยไปหน่อย หญิงสาวรีบปฏิเสธอย่างเลิกลัก งั้นค่อยยังชั่ว พักผ่อนเยอะๆนะลูก ถ้าตะพูไปกวน ไม่ยอมฟังก็บอกแม่ แม่จะจัดการให้ ตายจริง แม่ลืมไปเลยว่าแม่มีนัดกับคุณหญิงวลัย ฝากหนูบอกตะพูหน่อยนะ แม่ต้องรีบไปแล้ว มัวแต่ทานอาหารกันเพลิน จนจะเลยเวลานัดแล้วน่ะสิ แล้วคุณแม่จะไปยังไงคะ ลูกสะใภ้ร้องถามอย่างเป็นห่วง ในเมื่อภูรินเป็นคนขับรถมาที่ร้านอาหารแห่งนี้ ส่วนนายยอด คนขับรถก็รออยู่ที่บริษัท ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่โทรให้ยอดเขามารับที่นี่แล้วล่ะ กอบัวยกมือไหว้แม่สามี ก่อนจะล้างไม้ล้างมือทำความสะอาด เธอตั้งใจจะลองไปตรวจ แต่จะไปคนเดียว เพราะว่าถ้าผลออกมาว่าเธอท้อง เธอจะลองใช้ความรักของเธอทั้งหมดที่มี พยายามทำให้เขารักเธอให้ได้ แต่ถ้าเขาไม่รัก จนถึงที่สุดแล้ว เธอก็พร้อมที่จะไปอย่างที่เธอบอก เธอจะไม่เรียกร้องอะไรจากเขาเลยสักอย่าง แม้แต่การเอาลูกเป็นสิ่งผูกมัด หรือว่ารั้งเขาเอาไว้ ขอโทษนะคะ ขอโทษครับคุณ เมื่อเธอเดินออกมาจากห้องน้ำ อาจเป็นเพราะมัวตกอยู่ในความคิด จึงไม่ทันได้สังเกตอะไรรอบตัว จึงได้เดินชนกับใครบางคนเข้า อ้าว ก่อบัว มาทำอะไรที่นี่ล่ะ ทินธรเอ่ยทักหญิงสาวที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี พี่หมอ สวัสดีค่ะ ทินธรถือว่าเป็นผู้มีพระคุณต่อเธอและขวัญข้าวเลยก็ว่าได้ ตอนที่ยายเธอไม่สบาย เจ็บไข้อะไร ก็ได้เขานี่แหละ ที่มาช่วยรักษา โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย จนแม้กระทั่ง วาระสุดท้ายของชีวิตของยาย นี่ได้ข่าวว่าแต่งงานแล้ว นำหน้าพี่ไปแล้วสินะ ไม่เห็นส่งการ์ดเชิญมาบ้างล่ะ มีสามีแล้วลืมพี่เลยเหรอยายเด็กดื้อ ทินธรขยี้ผมหญิงสาวอย่างหยอกล้อ ขอโทษทีนะคะ พอดีว่าเรื่องมันยาว พี่หมอคะก็บัวติดต่อพี่ข้าวได้แล้วนะ พี่ข้าวโทรมาบอกว่าต้องไปดูงานที่ต่างจังหวัด แล้วมือถือก็ตกน้ำจนพัง ก็เลยติดต่อไม่ได้ ทินธรหน้าชา เมื่อฟังเรื่องราวที่ร่างเล็กๆพูดเจ้ยแจ้วออกมา อย่างที่ไม่รู้เลยว่า พี่สาวของเธอนั้นไปเจออะไรมาบ้าง อ้าวเหรอ แล้วนี่เพื่อนของพี่ข้าวเป็นยังไงบ้างล่ะคะ พี่เขาชื่ออะไรนะ ใช่พี่ปรามหรือเปล่าคะ คือพอดีวันนั้น พี่ข้าวเขารีบกลับมาดูกอบัวซะก่อน กอบัวว่ายังไงนะ กอบัวหมายถึงวันไหน วันที่ข้าวกลับมาดูกอบัวก่อน แล้วเราเป็นอะไรไป คำพูดของอติวิทย์ลอยเข้ามาในหัว แกคิดเหรอ ว่าถ้าฉันถามไปแล้ว เธอจะพูดความจริง ยังไงก็ต้องปฏิเสธอยู่แล้ว ไม่งั้นตอนนี้เธอหายไปไหนล่ะ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ทำไมหายไปได้ล่ะ ทั้งๆที่ก่อนเกิดเหตุยังวิ่งตามยายปลามอยู่เลย แล้วก็ไม่รู้นะ ว่าไอ้ที่เป็นลมสำออยหรือเปล่า ฉันว่ามันน่าจะเป็นแผนการมากกว่า หรือว่ามัน น่าจะวันที่พี่ปลามโดนรถชนมั้งคะ คือวันนั้นกอบัวไม่สบายจนเป็นลมหมดสติไป ป้าข้างบ้านก็เลยรีบโทรไปตามตัวพี่ข้าวให้กลับมา เพราะว่ากอบัวล็อกบ้านเอาไว้นะคะ แล้วนี่อาการของพี่ปลามเป็นยังไงบ้างคะ กอบัวไม่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเลย มันเป็นแบบนั้นจริงๆด้วยสินะ อย่างนี้เปอร์เซ็นต์ที่ขวัญข้าวจะทำร้ายฉัตรเกล้าก็มีน้อยลง แต่ว่าความจริงทุกอย่างมันยังคงไม่กระจ่าง คงต้องรอฟังคำพูดจากปากของน้องปลามเองด้วย แล้วเขาก็เชื่อ 100% ว่าขวัญข้าวไม่มีทางที่จะเป็นคนแบบนั้น พี่หมอ พี่หมอคะ โทษทีกอบัว ถามว่าไงนะ น้องปลามใช่ไหม ดีขึ้นแล้วล่ะ แต่ก็ยังไม่ฟื้น คงอีกไม่กี่วัน หญิงสาวได้แต่ทำหน้าหนักใจ ครุ่นคิดอะไรสักอย่าง จนเขาต้องเอ่ยปากถาม พี่หมอคะ กอบัวอยากจะถามอะไรหน่อยนะคะ ถ้าอาการที่เหนื่อยง่าย เพลียง่าย กินเก่งขึ้น แถมบางครั้งได้กินอาหารบางอย่าง ก็เกิดอาเจียนขึ้นมา มีสิทธิ์ท้องหรือเปล่าคะ กอบัวกลั้นใจถามออกไป แล้วรอบเดือนมาปกติหรือเปล่า เดือนนี้มาหรือยัง หญิงสาวส่ายหน้าน้อยๆ มันก็ยังไม่ชัดเจนนะ ยังไงกอบัวก็ลองไปตรวจที่โรงพยาบาลให้ชัดเจนไปเลย พี่ว่าพาเจ้าบ่าวมาด้วยล่ะ พี่อยากเห็นหน้าสักหน่อย ให้ตายเถอะ นี่พี่จะมีหลานแล้วเหรอเนี่ย แต่ก็อย่าเพิ่งตั้งความหวังเอาไว้มากล่ะ บางทีกอบัวอาจจะพักผ่อนน้อย ก็เลยทำให้ร่างกายอ่อนเพลียก็ได้ จะไปตรวจวันไหน ก็โทรบอกพี่ก่อนก็ได้นะ ได้ค่ะได้ค่ะ กอบัวจะได้ไปเยี่ยมพี่ปรามด้วย ถึงแม้เธอจะไม่ได้สนิทกับเพื่อนพี่สาวมากมาย แต่ไปเยี่ยมเป็นมารยาทก็คงจะดี ถ้างั้นพี่ไปแล้วนะ ลูก คำคำนี้มันมีความหมายกับเธอเหลือเกิน ถึงแม้ว่ายังจะไม่รู้แน่ชัด แค่คิดถึงเด็กตัวน้อยๆ แววตาที่ใสซื่อบริสุทธิ์ที่จ้องมองเธอ แล้วเรียกว่าแม่ คิดถึงตรงนี้ก็มีความสุขมากเกินกว่าสิ่งใดบนโลกใบนี้แล้วล่ะ ความรักที่บริสุทธิ์โดยไม่ต้องการสิ่งอื่นใดตอบแทน นี่สินะ ความรักของคนเป็นแม่ อ้าวน้องกอบัว บังเอิญอีกแล้วนะครับ เสียงชายคนหนึ่งดังขึ้นจากทางด้านหลังของเธอ พี่ภาค สวัสดีค่ะ เพิ่งกลับมาเหมือนกันเหรอคะ ก็ครับ กลับตามหลังกอบัวกับไอ้ภูไม่กี่ชั่วโมง ใจคอจะกลับไม่เห็นบอกพี่เลย เสียใจนะเนี่ย กวินภพทำท่าน้อยอกน้อยใจ จนเธออดที่จะปล่อยคำออกมาไม่ได้ แล้วนี่ไอ้ภูไปไหนล่ะเนี่ย ทำไมปล่อยให้ภรรยาตัวน้อยมาเดินคนเดียวแบบนี้กัน สายตาสอดส่องหาเพื่อนรักของตัวเอง เมื่อคิดได้ว่าช่วงนี้มันออกจะหวงเมียมาเหลือเกิน คือเรามาทานข้าวกันนะคะ คุณแม่เพิ่งกลับไปเห็นว่ามีนัด ส่วนกอบัวเดินมาเข้าห้องน้ำ ออกมาก็เจอพี่ภาคนี่แหละค่ะ พี่ภาคมาทานข้าวเหมือนกันเหรอคะ ถ้างั้นไปนั่งด้วยกันไหมคะ ถ้าให้เธออยู่กับภูรินและก็พลอยชมพู3คน มันก็คงจะเป็นสถานการณ์ที่น่ากระอักกระอ่วนสำหรับทุกคนแน่ ถึงแม้ว่าเขาสองคนจะไม่รู้สึกก็ตาม แต่ว่าเธอนั้นยังไงก็รู้สึกแน่นอน อีกอย่างไม่รู้ว่าเธอจะอดทนกลั้นน้ำตา และสีหน้าท่าทางของตัวเองได้หรือเปล่า เอ ก็ดีนะครับ งั้นพี่ก็น้อมรับคำเชิญ กวินภพโค้งตัวรับคำเชิญของหญิงสาวเลียนแบบท่าทางในละคร จนกอบัวยิ้มตาม แต่ไหนแต่ไร กวินภพมักจะเป็นคนอารมณ์ดี คอยสร้างสีสันให้กับคนอื่นอยู่เสมอ หญิงสาวเดินนำไปยังโต๊ะอาหาร เมื่อกำลังจะถึงโต๊ะที่หมายแล้ว ภาพที่เธอเห็น ทั้งภูรินและพลอยชมพู คุยกันกระหนุงกระหนิง ถ้าคนที่ไม่รู้จักเดินผ่านไปผ่านมา อาจจะมองว่าเป็นคู่รักที่หวานชื่น นั่งป้อนข้าวกันอยู่ก็เป็นได้ อีกทั้งตอนนี้ ทั้งคู่ก็นั่งกุมมือกันอยู่ที่ใต้โต๊ะ กอบัวได้แต่หลับตาสูดลมหายใจ สะกดกลั้นความเจ็บปวดเอาไว้ ไม่รู้ว่าวันนี้เธอจะต้องฝืนใจตัวเองไปอีกสักกี่รอบ แล้วก็ต้องปวดใจอีกสักเท่าไหร่ แต่แล้วเมื่อภูรินหันมาทางเธอ หญิงสาวก็แซงหันไปทางอื่น ทำเป็นไม่ได้เห็นฉากสวีทเมื่อครู่ ภูรินรีบผละตัวออกมาจากพลอยชมพู มือที่กุมกันเอาไว้ก็รีบปล่อยทันที แล้วขยับเก้าอี้ให้ถอยห่างจากหญิงสาว ก่อนที่จะรีบลุกขึ้น แล้วเดินตรงมาหาภรรยาที่เพิ่งเดินมา แต่ว่าหางตาเห็นไอ้คนตัวโตๆที่คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี เดินผิวปากตามหลังภรรยาของเขามาอย่างคนอารมณ์ดี ทำไมกอบัวไปนานจังเลยล่ะครับ พี่เป็นห่วงแทบแย่ ลุกตามไปคุณแม่ก็ห้าม บอกว่าจะไปดูเอง ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ให้พี่พาไปหาหมอไหมครับ ภูรินเลื่อนเก้าอี้ให้ร่างบางนั่งข้างๆ กอบัวได้แต่ส่ายหน้ายิ้มๆ บอกว่าตัวเองนั้นแค่พักผ่อนน้อย แล้วก็บอกถึงคุณแม่ที่รีบออกไปก่อน เพราะว่าท่านมีนัด แล้วแกมาได้ไงวะ ไอ้ภาค รีบกลับมาทำไม แถมยังมาพร้อมกับเมียฉันอีก สายตาพิฆาตส่งไปยังเพื่อนรักทันที อะไรวะ ฉันเจอกับน้องกอบัวแบบบังเอิญบังเอิญ ก็เลยมาขอร่วมโต๊ะอาหารด้วยคน อ๋อ ลืมไป สวัสดีครับคุณพลอยชมพู รู้สึกว่าเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ สวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย พลอยชมพู รู้สึกได้ถึงความเย็นเยือก เมื่อมีบุคคลที่มานั่งร่วมโต๊ะในวันนี้เป็นกวินภพ คำทักทายที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ว่ามันกลับทำให้เธอรู้สึกหนาวสั่นไปทั่วร่างกายเลยทีเดียว เมื่อไฟราคะมอดดับลง ชายหนุ่มก็รีบพาตัวเองลงจากเตียง ที่ผ่านสนามรักจนแทบจะพัง มือหนาคว้าผ้าเช็ดตัวพันรอบเอวตัวเองไว้อย่างมินเม อีกทั้งมืออีกข้าง ก็คว้าผ้าอีกผืน และโยนใส่ร่างหญิงสาวที่นอนหอบอยู่บนเตียงรัก โดยที่ทั้งร่างไร้อาภรณ์ ไปหาอะไรใส่ซะแซม อีกอย่างนะ ฉันไม่ใช่ไอ้ปาย นี่ดูท่าจะอยากได้มันมากเลยสินะ จนถึงต้องมโนภาพเองเอางั้นเหรอ ผู้ชายอย่างมันมีอะไรดี นอกจากหลอกผู้หญิงโง่ๆอย่างพวกเธอ ธนวินเสยะยิ้มอย่างสมเพชใส่หญิงสาว ในขณะที่ร่วมเพศกับเขา เธอก็ยังคงครางออกมาเป็นชื่อไอ้ชายชั่วคนนั้น เขาไม่ได้พิศวาสอะไรในตัวผู้หญิงคนนี้หรอกนะ สมเพชเสียมากกว่า ไอ้บ้าวิน อย่ามาด่าฉันนะ อีพวกผู้หญิงโง่ๆ มันก็มีนางข้าวหน้าโง่อยู่ด้วยนั่นแหละ แซมมี่ลุกขึ้น เอาผ้าเช็ดตัวพันรอบตัวเองเอาไว้ พลางเหยียดสายตาใส่ชายหนุ่ม ไงล่ะ ถึงกับพูดไม่ออกเลยหรือไง อีนั่นมันก็แค่ผู้หญิงที่วิ่งเข้าหาพี่ปายคนหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละ หุบปาก ถ้ายังไม่หยุดพูดถึงข้าวแบบนั้น เธอเจอดีแน่แซมมี่ ไอ้ปายมันจะไม่ตายดีคอยดูสิ จำใส่กะโหลกของเธอเอาไว้ซะ ถ้ายังอยากได้มันทำผัวอยู่แล้วก็ อย่ามาอวดดีปากเก่งกับคนอย่างฉัน ธนวิน บีบปลายคางหญิงสาวด้วยอารมณ์โมโห ขวัญข้าวไม่ใช่ผู้หญิงอย่างนั้น เธออยู่สูงกว่าผู้หญิงโลภมากคนนี้แน่นอน โอ๊ย ไอ้บ้าฉันเจ็บนะ แซมมี่ลูบคลำคางของตัวเองยังเจ็บ แกมันก็ดีแต่พูดอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะลงมือสักทีล่ะ ป่านนี้อีนาง เย่ข้าว มันตกเป็นเมียพี่ปายของฉันแล้ว แซมมี่เรียกเปลี่ยนสรรพนามทันที เมื่อธนวินตรงเข้ามาจะจัดการเธออีกครั้ง ก็ใครกันแน่ ที่ทำแผนแรกล่มไม่เป็นท่า ถ้าคนของเธอชนเดียนั่นให้ตายคาที่ เรื่องมันก็คงไม่บานปลายขนาดนี้หรอกนะ ขวัญข้าวก็คงไม่ต้องมาเจอเรื่องบัดซบแบบนั้น แทนที่เขาจะได้ไปเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่กับเธอ แต่เพราะมันเป็นเพราะมันคนเดียว ไอ้อติวิทย์ ช่วงเวลานี้ใครที่จะมีความสุขเกินกว่าพ่อเลี้ยงแห่งไร่ปลายขอบฟ้า นั่นก็คงจะไม่มีอีกแล้วล่ะ เหล่าคนงานต่างพากันอมยิ้ม สาวๆคนงานก็เอาแต่นั่งก้มหน้าหน้าแดงแทนขวัญข้าวกันทั้งนั้น เพราะไม่ว่าเธอจะเดินไปหยิบจับ จะทำงานอะไรตรงไหน ก็มักจะมีร่างของคนตัวโต เดินตามต้อยๆอย่างไม่ห่างไกล ผิดจากวันแรกๆที่สาวน้อยคนนี้ได้ย่างกรายเข้ามาในไร่ บัดนี้พ่อเลี้ยงใจร้ายคนนั้น คงจะสลายไปแล้ว ถึงแม้จะมีใครหลายๆคนสงสัย ถึงความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ที่ช่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่กลับไม่มีใครกล้าเอ่ยปากถามเลยสักคำ เพราะรู้ถึงกิตติศัพท์ของนายตัวเองเป็นอย่างดี เรื่องส่วนตัว เรื่องของหัวใจ คนนอกอย่างเราอย่าเข้าไปยุ่งเสียดีกว่า ไม่ปลอดภัยต่อชีวิตตัวเองเป็นแน่ เมื่อไหร่จะเลิกตามข้าวสักทีคะ ขวัญข้าวหันไปแวะใส่ชายหนุ่มที่เอาแต่เดินตามเธอต้อยๆ ไม่รู้ว่าเธอจะพูดยังไงกับเขาแล้ว อายก็อาย คนงานก็แต่มองเธออย่างตั้งคำถามเต็มไปหมด จนไม่กล้าสบตาใครเขา อีกทั้งไม่ว่าเธอจะเดินไปตรงไหน หรือแม้แต่เดินไปตรงที่คนงานกำลังนำส้มใส่ลัง แต่พอเธอไปเท่านั้นแหละ ก็พากันแยกย้ายหนีหายไปกันหมด เหมือนกับไม่กล้าเข้าใกล้เธอกันเลยสักคน เหตุผลคงไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คนข้างหลังเธอนี่แหละ ก็จนกว่าข้าวจะเลิกงาน พี่บอกแล้วว่าไม่ต้องทำ ดูสิเหงื่อไหลเต็มหน้าไปหมดแล้ว อติวิทย์ใช้ด้านหลังมือ เช็ดซับเหงื่อให้กับใบหน้างามอย่างยิ้มยิ้ม พอแล้วค่ะ ไม่เอาแล้วนะคะ อย่าทำแบบนี้ คนมองกันใหญ่แล้วดูสิ เข้าบ้านเถอะนะ ถ้าขืนข้าวยังดื้อทำงานอยู่แบบนี้ วันนี้งานทั้งไร่ก็คงไม่เสร็จพอดี นี่สรุปแล้วมันเป็นความผิดของเธอหรือไงไอ้คนบ้า เธอได้แต่เดินตามแรงลากของเขาเข้าไปในบ้าน ทุกวันนี้เธอต้องหอบของมาไว้ที่นี่เป็นบางส่วน เพราะว่าถูกเขากักตัวไว้ ไม่ยอมให้เธอกลับไปนอนที่นั่นอีก มันอันตรายจะตายไป ไกลหูไกลตาพี่ พี่ไม่ให้ไปแล้ว แล้วทำไมตอนนั้นถึงจับข้าวขังไว้ที่นั่นล่ะคะ รังแกข้าวสารพัด แต่ว่าตอนนี้กลับมาทำดี รู้ไหม บางครั้งข้าวก็ทำตัวตามอารมณ์ไม่ทันแล้วนะคะ อติวิทย์ได้แต่โอบกอดเธออย่างปลอบโยน เวลาเขาโมโห มักจะควบคุมอารมณ์ตัวเองเอาไว้ไม่ค่อยอยู่ ทุกครั้งที่นึกถึงก็ยังรู้สึกผิด อยากจะขอโทษเป็นพันๆครั้งที่ทำกับเธอไปแบบนั้น โอ้โห โอ้โห พี่ขอโทษ ไม่เอาสิ เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นกันอีกแล้วนะ ไปอาบน้ำกันดีกว่า พี่ว่าพี่จะไปตรวจรีสอร์ทสักหน่อย อยากให้ข้าวไปด้วย แล้วเย็นๆ เราจะไปหาอะไรกินกันในเมือง นะครับ ประคองใบหน้าหวานไว้ในอุ้งมือ แล้วจรดริมฝีปากประทับกับเรียวปากบาง ขวัญข้าวยันตัวเองออกจากวงแขนแกร่งทันที เหม็นเหงื่อจะตายอยู่แล้วค่ะ ขอข้าวอาบน้ำก่อนนะ ว่าแล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปทันที แผนการที่วางเอาไว้ ล้มเหลวไม่เหลือชิ้นดี เมื่อคนตัวโตคิดจะรวบตัวร่างเล็กเข้าห้องน้ำหวังจะช่วยอาบน้ำให้กับหญิงสาว แต่ดูเหมือนว่า เธอนั้นจะรู้ทัน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเล่ห์รักทาสซาตานตอนที่ 14 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะตอนนี้เนี่ยน้องกอบัวของเราก็เรียกได้ว่าน่าสงสารอีกแล้วนะคะยังไงก็มาลุ้นกันนะคะว่าน้องกอบัวนั้นจะมีเบบีหรือเปล่าแล้วคุณภูรินของเราจะรู้เรื่องตอนไหนนะคะยังไงตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปหรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ